สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะ กับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนนะคะ และวันนี้ดิฉันก็มากับนายแพทย์สุดชัยปันยารชุนนะคะ คุณพ่อของก้อยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง
เป็นภาวะ
ภาวะ
อ่า
มวลกล้ามเนื้อน้อยในผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นกันมากใช่ไหมคะพ่อในผู้สูงอายุใช่ไหมคะอาการเป็นยังไงบ้างคะมันเป็นยังไง
โอ้เป็นเยอะมาก เนื่องจากเรามีเวลาน้อยเนี่ยนะ
ค่ะ
จะเอาเรื่องอื่นมาก็พุกไม่จบเราเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องไม่สั้นๆเนี่ยนะแต่ก็มีความสำคัญมากเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะสำหรับผู้สูงอายุ
ค่ะ
ในวัยเกษียณเนี่ยนะ ที่ หลายหลายเรื่องที่หลายๆท่านมักจะมองข้ามไป
อืม
ในเรื่องนี้ทุกคนมองข้ามไปหมด นะคือเรื่องของมวลกล้ามเนื้อน้อยในผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า sarcopenia
ซาโคปีเนีย
sarcopenia นะ
ค่ะ
หรือว่ามวลกล้ามเนื้อน้อยในผู้สูงอายุเคยเคยได้ยินไหมเนี่ย
อืม ไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะคะพ่อใช่ไหม
เป็นเรื่องที่ที่เกิดกับผู้สูงอายุทุกคนแหละ
อืม
พูดได้เลยว่าพออายุมากขึ้นเนี่ย
ร้อยทั้งร้อยเป็นหมด
หกสิบไปแล้วเนี่ยมันมีทุกคนอ่ะมีมากมีน้อยเท่านั้นอ่ะ
อืม ค่ะ
ไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะคือในพูดถึงกล้ามเนื้อเนี่ยเออมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวใช่ไหมตั้งแต่เด็กเราเนี่ยก็มีการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเรื่อยๆ นะร่างกายก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะมันไปพร้อมกับการเจริญเติบโตของกระดูกอะ
ค่ะ
อวัยวะอื่นก็โตขึ้นกระดูกก็โตขึ้นกล้ามเนื้อก็โตขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีการทำลายของเก่าออกไปเห็นไหมแล้วก็เพิ่มของใหม่มาขึ้นเรื่อยๆกล้ามเนื้อเก่ามันก็จะสลายไปกล้ามเนื้อใหม่ก็เข้ามาแทนที่ พออายุประมาณสักสามสิบสิบสามสิบสี่สิบปีเนี่ยมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะ เต็มที่แล้ว นะและหลังจากนั้นมันก็จะลดลงเรื่อย ก็ปีละหนึ่งสองสามเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆแต่พออายุประมาณสัก เจ็ดสิบห้าปีเนี่ย มันจะลดขึ้นมากขึ้นนะ
อืม
ในผู้หญิงผู้ชายนี่ก็ลดพอๆกันแหละ
ค่ะแล้วแล้วอาการมันเป็นยังไงคะถ้ากล้ามเนื้อมันลดลงแล้วเนี่ยค่ะ
ถ้าเผื่อว่ามันลดไม่มากก็ไม่ค่อยมีอาการนะแต่ส่วนมากก็จะมีนะ
อืม
ถ้ามันลดลงมากๆก็จะเกิดอาการอะไรก็เช่นหนึ่ง ก็จะอ่อนแรง เราจะเห็นไหมว่าคนสูงอายุเนี่ยจะลุกนั่งลำบากเคลื่อนไหวช้า
ลูกโอยน้องโอยอืม
นะขึ้นบันไดก็ลำบากหกล้มได้บ่อย นะแล้วถ้าเผื่อจะมีอันตรายมากถ้าตกบันไดเนี่ยกระดูกหักเนี่ยนะ
อืม
ทุกคนมักจะเข้าใจว่าเพราะเขาสูงอายุเขาก็เลยไม่มีแรงไม่ใช่หรอก
อืม อืม
เป็นเพราะกล้ามเนื้อมันอ่อนแรง นะมือกล้ามเนื้อมันน้อย
ค่ะ
นะ
อืม
ก็
ทำให้หกล้มได้
ใช่หกล้มได้นะ
อืมค่ะ
แล้วที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ เขามักจะเหนื่อยนะ
เหนื่อยง่าย
หรือหอบเวลาออกแรงเวลาเดินหรืออะไร
อืม
เราก็นึกว่าเขาแก่อีกแล้ว
อืม
แต่ที่จริงแล้วกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจเนี่ยมันอ่อนแรงไปด้วย
ก็ทำให้หายใจช้าลงยาก
ใช่มันก็หายใจไม่ไม่ทัน
อืมไม่ทันอืม
ใช่ไหมปอดขยายตัวไม่ดี
อืม
นะเพราะนี้มันเป็นมันมันมันสัมพันธ์กันน่ะนะ
อืม
ทีนี้ถ้าเผื่อเป็นมากๆเนี่ยสมมติว่ากล้ามเนื้อเขาอ่อนมากๆเนี่ยน้ำหนักตัวเขาจะลดลงนะ
อืม
เห็นได้ชัดว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะลีบเล็กลงแขนขาเล็กลง
เหมือน คนแก่ตัวเหี่ยวเหี่ยวเนาะเออใช่ไหมเออ
แต่พอเนื้อแขนขาเล็กลงหนังมันก็เหี่ยว
เออ
พอเหี่ยวแล้วยังตกกระอีก
<laughs> เออ
แขนขาก็ดูเล็กลงไปหมดนะ
เออ
แล้วเวลาจับแล้วมันจะเหลวเป๋วไปเลย
เฟลเฟลใช่
นะ
จริงๆคนเนี่ยเขาเข้าใจผิดนะคะ คืออย่างนี้ค่ะเวลาแต่ว่าเวลาที่เราพูดถึงกล้ามเนื้อเนี่ยคนมักจะมุ่งไปที่กล้ามเนื้อแขนขาซึ่งจริงๆแล้วกล้ามเนื้อที่พ่อหมายถึงเนี่ยคือกล้ามเนื้อทั้งอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเลยไม่ใช่เฉพาะแค่แขนขาเท่านั้นถูกไหมคะ
ทุกส่วน ใช่ ใช่แต่การแสดงมันเห็นว่าถ้าแขนขาอ่อนแรงแล้วมันก็จะล้มจะเซอะไรเงี้ย
อืม อืมค่ะ
แล้วถ้าเปิดปล่อยทิ้งไว้ไม่ให้การดูแลรักษานั้นก็อาจจะนอนติดเตียงได้
อืมจะทำให้เคลื่อนไหวลำบากเนาะ
คือหมายลำบากแล้วก็ในที่สุดก็ไม่อยากเดิน
อืม อืม
พอไม่อยากเดินก็ติดเตียง
เฮ้ยพอพอไม่เดินไม่ออกกำลังมันก็จะรีบเล็กลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
แล้วดังนั้นก็พอพอพอทำอะไรไม่ได้ก็มีอาการซึมเศร้าเกิดขึ้นมา
อืมก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนี่สาเหตุที่เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยมันมันเป็นเพราะอะไรคะที่เป็นมากในผู้สูงอายุเนี่ยคะ
นะ เอ่อ พบในผู้ป่วยสาเหตุเนี่ยนะที่พบในผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เนื่องจากว่ามันเสื่อมตามวัยอย่างที่บอกแล้วนะยิ่งอายุมากขึ้นนะ มันก็เสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือสาเหตุ
อืม
อายุเนี่ยคือสาเหตุ
อืม
เมื่ออายุมากขึ้นก็เพิ่ม มากขึ้นนะเพราะอะไรเพราะฮอร์โมนที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อคืออะไร growth hormone จำได้ไหม
จำได้
ฮอร์โมนที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อมันน้อยลงนะ
อืม
นอกจากเป็น growth มี growth hormone ที่ช่วยแล้วก็ยังมีฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเพศด้วย อย่างผู้ชายก็เป็นพวกเทสโทสเตอโรนใช่ไหม
อืม ค่ะ
ผู้หญิงก็เป็นเอสโตรเจนก่อยคงรู้จักเลย
ค่ะคือพอฮอร์โมนหมดในในผู้สูงในวัยทองก็ทำให้น้อยลงไปด้วยก็ทำให้กล้ามเนื้อน้อยลงไปด้วยเออ
มันน้อยลง เออ กล้ามเนื้อมันก็ไม่ไม่เสริมสร้าง
ค่ะ
ไม่มีการเสริมสร้าง
เออ
นะเรื่องนั้นก็เกิดจากว่าผู้สูงอายุในขาดการออกกำลังกาย
อ่า
นะด้วยวิธีเสริมสร้างกล้ามเนื้อสมมติว่าไปเดินไปอะไรเงี้ยแต่กล้ามเนื้อมันไม่ได้มันไม่ค่อยได้ใช้แรงมากเท่าไหร่มันไม่เพิ่ม เดิน
คือแค่เดินเฉยๆหรือแค่ทำงานบ้านอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้กล้ามเนื้อมันเพิ่มมากขึ้นอย่างนั้นค่ะ
มันไม่ได้ ใช่ เราต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ พวกนี้จะไม่ทำงานไงพอเขาวัยเกษียณแล้วนี่
นั่งนั่งนอนนอนเนาะ
นั่นเราอยู่กับบ้าน
<laughs> อ่า
ไม่ทำอะไรเลย
อ่า
กล้ามเนื้อมันไม่ได้ใช้งานไม่แทบจะไม่ได้เคลื่อนไหว
ค่ะ
กล้ามเนื้อมันก็ลีบลงไปเรื่อยๆ
อืมค่ะ
นะ เพราะเดินน้อยลงทำงานน้อยลง อีกอันหนึ่งคือภาวะทุพโภชนาการ ขาดอาหาร
ทานอาหารน้อยลง
เอ่อทานอาหารไม่
ไม่มีโปรตีน
น้อยลงเออขาด
ไม่มี
โปรตีนที่เป็นตัวสำคัญ
อ่า ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือปัญหาอีกอันนึงคือมีโรคประจำตัวของตัวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เช่นเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคไต
อืม
โรคที่เกี่ยวกับข้อสมองอะไร นะทำให้ร่างกายทรุดโทรมไม่อยากเดิน
อืม อืม
นะ
แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะเพราะคุณหมอจะวินิจฉัยยังไงว่าเอ๊ะใครใครถึงมีปัญหาภาวะ
จริงๆแล้วเนี่ยพอเห็นสภาพร่างกายเนี่ยของกล้ามเนื้อเนี่ย เอ่อที่มันอ่อนแอลงนะ
ค่ะ
บางลงก็พอจะบอกได้แต่
คือดูจากร่างกายก็ก็พอรู้ได้
ใช่ดูจากสภาพเนี่ยพอจะบอกได้
ค่ะ
นะแต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีเครื่องเครื่องวัด
อ๋อวัดมวลกล้ามเนื้อเนี่ยนะ
มวลกล้ามเนื้อเลยรับวัดปริมาณกล้ามเนื้อเลย
อ๋อ อืม
เขาเรียกเครื่อง บี ไอ เอ นะ
อืมย่อมาจากอะไร
Bio Impedance Bio Impedance Analysis
อ๋อ
นะเขาจะวัดมวลกล้ามเนื้อได้เลยนะ
เคยได้ยินแต่วัดมวลกระดูกนะไม่เคยได้ยินวัดมวลกล้ามเนื้อเออ
<laughs> อีกหน่อยก็วัดได้หลายอย่าง
อ่า อ่าค่ะ
เออแล้วนอกจากนั้นก็วัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในที่จับใช้มือบีบ
อืม
แล้วมันจะขึ้นเป็นสเกลขึ้นมาเท่าไหร่
อืม
ต้องเกินเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงอะไรเงี้ย นะ
อ๋อ
นอกจากนั้นเขาก็อาจจะวัดสมรรถภาพของกล้ามเนื้อโดย การให้คนไข้ เดินตามที่ระยะทางที่กำหนดว่า ถ้าเผื่อว่าระยะแค่นี้ นะควรจะเดินในเวลากี่นาทีอะไรเงี้ย
อืมก็เดิน
ถ้าเดินได้ไม่ถึงก็แสดงว่า
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว นะ
<laughs> ค่ะ
เออว่าห้านาทีควร
อ่า อ่า
คนปกติควรจะเดินได้สิบเมตร
ค่ะ
อะไรนี่ห้านาทีจะเดิน ได้ นิดเดียวล้มแปะไปแล้วก่อนอะไรเงี้ย
แค่ห้าเมตรอะไรอย่างนี้อ่า อ่าก็คือวิธีการวินิจฉัย
นะ ดูการรักษาของการลุกให้ลุกนั่งเนี่ยดูความคล่องตัวอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า อ่า
อันนี้วินิจฉัยไม่ยากหรอก
ค่ะ
นะ
แล้วถ้าเกิดรู้ว่ามีมวลกล้ามเนื้อน้อยแล้วแล้ววิธีการรักษาเขาทำยังไงคะ
การรักษาเนี่ยนะ ที่จริงแล้วมันมีเรื่องสำคัญอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
คือเรื่องอาหารกับเรื่องการออกกำลังกาย
ก็คือบำรุงเนาะอืม
อาหารเนี่ยนะโดยทั่วไปแล้วผู้สูงอายุที่มีมวลมวลกล้ามเนื้อน้อยเนี่ย มักจะมีรูปร่างผอมแขนขาลีบนะ
อืมค่ะ
แต่อ้วนก็มีนะแต่อ้วนไขมันนะนะ
จะ มีไขมันไม่มีกล้ามเนื้อเนาะอืมค่ะ
ไม่มีกล้ามเนื้อ นะดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือเรื่องของโภชนาการ คือต้องจัดอาหารที่มีโปรตีน รู้จักใช่ไหม
ค่ะ
โปรตีนเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยให้มากขึ้น
จากเนื้อสัตว์ทั้งหลาย ค่ะ
นะ โปรตีนเนี่ย ที่ดีสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยที่จะอยู่ในพวกเนื้อสัตว์ประเภท ปลา
ค่ะ
พวกถั่วทุกชนิดเลยนะ
ค่ะ
พวกไข่พวกนม นมถั่วเหลืองจะดีกว่านมวัวนะ
ค่ะ
เมล็ดธัญพืชต่างๆผักเขียวเข้ม
อืม
อย่างผักโขมเนี่ยดี
อืม
อันนี้คือเป็นพวกพวกโปรตีนนะ
ค่ะ
อาหาร ประเภทเนื้อสัตว์ที่โปรตีนดี คือคือ พวกปลาเนี่ยนะ
เนื้อปลาที่เน้นให้ให้ผู้สูงอายุทานนะคะ
เออ เออแต่ต้องระวังนะ
อ่า อืม
สำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคมวลกล้ามเนื้อน้อยแล้วเป็นโรคไตด้วย
โรคไตอืม
ต้องระวังโดยเฉพาะระยะที่สี่ที่ห้า
อันนี้ก็งดเรื่องผักใบเขียวเข้มทั้งหลายอันนี้ก็ไม่ควรทาน
ใช่หรือในระยะสาม บี เนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนว่า
ค่ะ
ควรจะรับทานโปรตีนได้แค่ไหน
อืม อืมค่ะ
นะ เรื่องไตมันก็เรื่องสำคัญเหมือนกัน
อืม
ถ้าเผื่อว่าเราไม่รู้ว่าจะใช้โปรตีนชนิดไหนชนิดไหนดีเนี่ยนะ ก็อาจจะหาอาหารเสริม
อืมค่ะ
ที่ก้อยเคยซื้อมาให้พ่อกินนะ
<laughs>
แล้วพ่อก็อ้วกตลอดเลย
คือบางทีมันก็ไม่อร่อยเนอะอ่าก็ต้องดูนะคะอันนี้อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูเอาอาหารเสริมที่มีโปรตีนสูงนะคะอาจจะลองทานดูลองเลือกยี่ห้อที่ถูกใจถูกปากนะคะรสชาติดีก็
เออ
ก็ลองซื้อมาทานดูนะคะ
นอกนั้นก็ต้องเสริมวิตามินต่างๆเข้าไปด้วย นะ
อืม
อย่างวิตามินดี เอ บีรวมอะไรเงี้ยนะ
อืม อ่าอันนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
รวมทั้งแร่ธาตุเช่นแคลเซียม
อ่าค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอาอาหารเราไปแล้วก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ของออกกำลังกายใช่ไหมที่เมื่อกี้เราคุยว่าเออ
ใช่แต่ว่าเวลามันน้อยใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องการออกกำลังกายเนี่ยคือการพยายามเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ให้ ให้มันแข็งแรงขึ้น
มันแข็งแรงขึ้นอืม
คือไม่ใช่ออกโดยการเดินอย่างเดียวเนี่ยกล้ามเนื้อมันไม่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 ใช้งานอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายที่ที่ใช้น้ำหนัก
อืม
เวทเขาเรียก weight training อ่ะ
อืมที่พ่อเคยคุยไปแล้วว่า
ใช่
ยกน้ำหนักให้เพื่อให้เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ
ทีนี้เราจะพูดไปเนี่ยท่านผู้ฟังก็คงจะมองภาพไม่ออกอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมก็หาให้ท่านเนี่ย
ค่ะ
ดูหาดูตาม
YouTube
YouTube ดูว่าเขาจะมีสอนนะว่าควรจะออกยังไงท่าต่างๆแต่
อ่า อืม
พ่ออยากจะแนะนำว่าสิ่งที่ควรระวังในการออกกำลังกายนั่นเนี่ยคือ ต้องป้องกันอุบัติเหตุนะ
อืม
ในขณะที่ออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะอันนี้ก็สำคัญ
ล้มได้ง่ายๆนะ
ใช่ใช่
นะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็คือออกกำลังกายโดยใช้ การให้มีฝืนน้ำหนัก ใช้น้ำหนัก
อืม
อย่างเวลาจะยกมือยกอะไรเนี่ยก็ให้มีน้ำหนักติดมือไปด้วย
อืม
อาจจะเป็นดัมเบลเล็กๆนะ
หรือเป็นขวดน้ำก็ได้นะคะขวดน้ำ
ขวดน้ำใช่เอาน้ำเนี่ยใส่สักขวดนึงสักครึ่งลิตรเนี่ย
อืม อืมค่ะ
นะแล้วก็ยกขึ้นยกลงเนี่ยอันนี้ออกกำลังแขน
อืมอันนี้ก็ช่วยค่ะช่วยได้
นะ สำหรับเรื่องเอ่อวิธีการออกกำลังกายก็ขอให้ท่านผู้ฟังเนี่ยไปดูเอานะปฏิบัติตาม นะที่ผมเน้นก็คือ อย่า ให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างที่นั่นนะหรืออย่าให้ปวดเมื่อยนี่ต้องต้องหยุดนะ
อ่า เดี๋ยวจะ อย่าฝืนนะคะเดี๋ยวจะกล้ามเนื้ออักเสบได้อย่างนั้น่ใช่ไหมคะอืมค่ะก็น่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับเรื่องของภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยนะคะที่ผู้สูงอายุก็จะต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็เอ่อถ้าถ้าดูแลตัวเองให้ดีรับประทานอาหารได้ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอก็จะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะก่อยกับคุณพ่อขอลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าฝืนมันจะทำให้ ใช สวัสดีครับ